นี่จ้าพี่น้อง เอาไต้อึ่งจ้ะ ไต้อึ่ง อึ่ง อึ่งอะไร ต้มอึ่งจ้ะ ต้มอึ่ง กินต้มอึ่งนะจ๊ะ มันจะแซ่บเนาะ แข็ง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  เห็นบ่พี่น้อง อึ่ง ใช้เวลาต้มประมาณ 10-20 นาที แล้วค่อยทำมาเบิ่งตอนมันสุกนะจ๊ะพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้อง ต้มอึ่งใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ใส่ใบมะขามนำเด้อจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุง ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน อุ้ย กำลังฟด บุบบุบบุบบิบ ประมาณ 4 ทุ่มแล้วจ้ะตอนนี้ ไต่มาแล้วก็อยากกินเลยจ้ะ ต้มกินเลย ไม่หยังนั่น เอาลง
เขาเรียกว่าสมุนไพร
ใส่สมุนไพรนำเพิ่นว่า จั่งหัวดี ปิดก่อนนะจ๊ะเนาะ สุกก่อนค่อยมา สุกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่สุกแล้ว ตักออกมาใส่จาน ใส่ถ้วยแล้วเด้อจ้ะนี่ พร้อมกินจ้า ปาไปกินกันเลยจ้า
ใส่ ทุกผม ทุกผม สัมผัสคุณตัว
แซ่บบ่
มาเลยครับ กินข้าวมาที่นี่ ไต่มาหันนี้นี่ เอาใส่โตไป โตไข่ก่อนเลยครับ
เป็นเบิ่งนำแน่
ไข่เป็นท้อง
มีออกมาเบิ่งกันนะ
โอ้ย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ใส่เลยเฮา โอ้ ไข่เลย กินก่อน เด็กการขนาด
กินแล้วรู้สึกจั่งใด แซ่บบ่ <laughs> ข้อยบ่ทันได้กินข้อยกินบ่ทันเป็นเนาะจ้ะข้อยก็สิหัดกินอยู่ แต่ว่าตอนนี้ให้ผัวกิน เอ๊ย ให้สามีกินก่อนนะจ๊ะ ให้เลากินให้เบิ่งก่อนจ้ะ
ดูแข็งไปหน่อย แล้วดูแข็งไปหน่อย ได้การขนาด
มีเสียงรบกวนอึ่งฮ้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเพราะว่า ได้มาก็เอามาไว้ ได้หว่าง2 โลเนี่ยเนาะถึงบ่2 โลนี่ล่ะ กบน้อยสองตัว บ่น้อยดอกกบใหญ่กบใหญ่สองตัว
บ้องกินพี่น้องใส่ไปเลย เด็ดฟานขนาด นะ ต้มตัวหน่อยหรอกพี่น้อง ตัวใหญ่ไว้ ดูมันแข็ง
<laughs> เพิ่นว่าอั่นคันเพิ่นว่าคันกินบ่
ตัวละคำตัวละคำ
คันบ่ทันเคยกินนี่มันสิเมาบ่
มันอยู่ที่คนหรอก ครับตัวไข่ ตัวไข่กินหลายไปเลย กินสองตัวก็อิ่ม เดี๋ยวกินได้ตัวผู้ กินหลายๆ ผม ขยะไหมเลย ทิ้ง
วางก่อน
นี่เลย เอาพี่น้องใส่เลยนี่ ตัวคำ
โอ้
ได้การขนาด กำลังดีเลยเนาะ
ใกล้ๆเลย
ตัวหน่อย
จับขึ้นให้เบิ่งแหน่ใกล้ๆนั่น
เดี๋ยว ใส่อย่างเดียว ตัวไข่
ตัวไข่บีให้เพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้ตัวไข่บริตักมา ใส่ไปแล้วมั้ง ใส่เลยพี่น้องบ่ต้องจง เสียดายของ ส่วนที่หาได้ อื้อหือ ดูแข็ง แม่งแมงเม่าเต็มขี้โพนเลย ว่าสิบ่เอาใส่ขี้หรอก กินไปมาเป็นขี้ลูกขุม
<laughs> ขี้มันเอาออกเด้อพี่น้องอะ เขาบ่ให้กินเบิดดอก แต่ว่าลาวว่าลาวเสียดาย แล้วตัวลาวสิหาได้แต่ละตัว ลาวกินฮอดขี้มัน
มาพี่น้อง หัวโกตักหัว เสียงอยู่ข้างใต้พุ่น เออ เออ โอ้ ฮ้อน อื้อหือ แข็งมากพี่น้อง
พี่เพิ่นเบิ่งเลย ขี้โพมันไหม
เดี๋ยวฮ้อน โอ้
ปาด ไข่มันพี่น้องพุ่น
ฝนบ่ตกพี่น้องเลย ตกว่าลิ้นนี่ อู้ มา แมงเม่าก็อยากกินนำ เออ พี่น้อง ไข่พี่น้อง ไข่ ไข่ เออ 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 โอ้ พี่น้อง ฮ้อน มันกินฮ้อน ดูดมือของนี่ล่ะ อ๋อ บ่กินมันยากหรอก เสียดาย มาพี่น้องมัน ไข่ ไข่ โอ้ย กินตัวไข่อิ่มเลยบัด
ไข่แม่พี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ คำใหญ่ๆ เพิ่นเบิ่งได้น่ะเฮ้ย
เดือดร้อน เดือดร้อนขนาด
จ่งไว้ถ่าลูกนำเด้อจ้า มื้ออื่นเช้า น้องมังกรตื่นขึ้นแล้วก็สิมากินก่อนไปโรงเรียนพะนะ บอกให้พ่อต้มไว้ถ่า
อยู่แก๊งพี่น้อง มา คำใส่พี่น้อง คำใส่ ไป ไปเลย เรียกกัน สุดยอด นานๆ ครั้งปีเดียว
อิ่มแล้วนะจ้า บัดนี้ไปก่อนเด้อจ้า บัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้เพิ่นแหน่เด้อจ้า